หลังจาก adventure มาทั้งวันแล้ว เรามาเที่ยวกันต่อที่ Cicada Market เป็นแหล่งรวบรวมชิ้นงานศิลปะสิ่งประดิษฐ์งาน handmade ของตกแต่งบ้าน รวมไปทั้งแฟชั่นเสื้อผ้า ที่มีคอนเซปต์แตกต่างจากตลาดที่อื่นนะคะ มีแนวคิดสร้างสรรค์เพื่อนำมาแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายในสไตล์เปิดเสื่อปูกันแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมการแสดงต่างๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันอย่างไม่ขาดสายด้วยล่ะค่ะ
ภายในตลาด Cicada แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมร่มรื่นมากๆค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะและที่สำคัญที่นี่นะคะเขามีการแบ่งโซนอย่างเป็นสัดส่วนค่ะเรียกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงโซนศิลปะโซนขายของหรือว่าโซนขายอาหารและที่สำคัญนะคะยังมีโซนละครเวทีที่อยู่ด้านหน้าอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ สำหรับในโซนกิจกรรม amphitheater นะคะซึ่งเป็นโรงละครกลางแจ้งของตลาด Cicada ค่ะมีละครเวทีสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ได้ดูกันตลอดเลยนะคะซึ่งใครมา Hua Hin ก็ห้ามพลาดที่จะมาดูเลยละค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงละครเรื่องชุมชนอลเวงครื้นเครงบ้านจักจั่น The Musical ตอน 2 ความรักความ love นั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของการชมการแสดงแล้วเดี๋ยวไปข้างในกันดีกว่าค่ะว่าจะสนุกและฮาประทับใจแค่ไหนเข้ามาเลย คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะอุ๋ยก็อยู่กับพี่เล็กค่ะผู้กำกับละครเวทีเรื่องชุมชนอลเวงครื้นเคงบ้านจักจั่น The Musical ตอน 2 ความลับความ love ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหลุยครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่เล็กกระแสตอบรับ
โหนี่ ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มาชมเนี่ย มีแต่คนบอกว่าอุ๊ยอยากจะดูแล้วก็รอดูนะครับแล้วก็ยอดผู้ชมก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่ก็จะประทับใจ
ก็คือกระแสตอบรับดีมากๆค่ะแล้วจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของละครเวทีเรื่องนี้คะ
ใช่ครับใช่ จริงๆแล้วเราต้องการให้เหมือนกับว่า ตรงนี้เนี่ยโรงละครกลางแจ้งของเมือง Hua Hin เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเมือง Hua Hin ให้มีความครึกครื้นแล้วก็เกิดความหลากหลายทางการท่องเที่ยวมากขึ้นครับ
แล้วนักท่องเที่ยวที่มาดูล่ะคะพี่เล็กจะได้รับอะไรกลับไปบ้าง
ความสนุกสนานนี่คือรับประกันว่ามีแน่นอนแต่ที่อยากจะให้มาชมนะครับ เรื่องของ production การผลิตละครเรื่องนี้ถ้าคุณอุ๋ยทราบคุณอุ๋ยจะต้องตกใจละครเพลงเรื่องนี้นะครับถูกแต่งเนื้อร้องคำร้องทำนองนะครับทั้งเรื่องเนี่ยโดยอาจารย์ผู้พิการทางสายตา
ค่ะ
แล้วก็เล่นกันสดๆทุกรอบการแสดงครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงละครเวทีเรื่องนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมที่มาเที่ยว Hua Hin ได้มาดูกันเยอะๆหน่อยค่ะ
อ๋อจริงๆแล้ว production นี้ครับเป็น production ที่เราตั้งใจทำมากเพราะอยากจะให้เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งของนักท่องเที่ยวครับที่อยากมาถึง Hua Hin แล้วต้องดูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มา Hua Hin แล้วไม่ดูไม่ได้
เหมือนมาไม่ถึง
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมา Hua Hin ไม่ดูไม่ได้ครับกับละครเพลงเรื่องนี้ซึ่งเราจะแสดงจนถึงสิ้นปีนี้เลยครับทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ
สุดยอดมากๆค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มาเที่ยวตลาด
ครับยินดีครับ
Cicada ก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาดูละครนะคะสำหรับคนขายฝันค่ะผู้กำกับและก็นักแสดงตั้งใจมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งร้านค่ะคุณผู้ชมที่อุ๋ยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมที่มา Cicada นะคะ ต้องมาที่ร้านนี้ค่ะร้านเพ้นเสื้อ รูปหน้าตัวเองค่ะคุณผู้ชม แหมตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะก็ไม่รู้ว่า หน้าตาอุ๋ยถ้าอยู่บนเสื้อจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องรอดูค่ะ แซ่บอะเปรี้ยว เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เหมือนไหมคะเหมือนอุ๋ยไหม ให้ทายเหมือนตรงไหนเหมือนตรงนี้ค่ะ <laughs> สวยมากๆค่ะเย้ นี่มีข้างหลังเลยนะโชว์ Are you ready ค่ะความสุขมักหมดลงเร็วเสมอนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะถ่ายรูปด้วยค่ะ